ชาวต่างชาติออกสำรวจสลัมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แม้สภาพความเป็นอยู่ที่เห็นจะมีความยากลำบาก บ้านเรือนแออัด มีความยากจน แต่ชาวบ้านในสลัมกลับดูเหมือนไม่มีความทุกข์เลย ยิ้มแย้ม ดูเป็นมิตรมาก จนชาวต่างชาติที่เข้ามาดูวิดีโอนี้ต่างรู้สึกชื่นชมคนในสลัม ว่าพวกเขายากจนแต่ไม่สิ้นหวัง และมีรอยยิ้ม บางคนบอกว่าเคยอุปถัมภ์เด็ก2คนจากสลัมแห่งนี้ บางคนก็แปลกใจที่มันดูไม่เหมือนสลัม ไม่สิ้นหวังเหมือนในอินเดียหรือในมะนิลา เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ชาวต่างชาติคนนี้นะฮะชื่อกาบี้ ได้เข้าไปเดินสำรวจสลัมคลองเตย ซึ่งจุดนี้มันเหมือนกับมีส่วนที่รวยที่สุดกับส่วนที่จนที่สุดอยู่ในบริเวณเดียวกัน ทั้งห้างสรรพสินค้าแล้วก็โรงแรมหรู เราจะได้เรียนรู้ว่าชีวิตที่นี่เป็นอย่างไร และความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้คืออะไร เพราะในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าสลัมแห่งนี้อาจจะไม่มีอยู่อีกต่อไป ฉันได้ไปเยี่ยมมูลนิธิแห่งหนึ่งที่ช่วยเหลือผู้คนในสลัม และพวกเขายินดีพาฉันเดินชม และแสดงให้เห็นวิถีชีวิตภายในสลัม ซึ่งสองคนนี้คือคนที่ทางมูลนิธิดวงประทีปส่งมาเป็นไกด์พาไปดูพื้นที่ต่างๆในสลัมนะฮะ สลัมคลองเตยครอบคลุมพื้นที่ประมาณ1ตารางกิโลเมตร และเป็นพื้นที่ที่มีความหนาแน่นของประชากรสูงมาก คือมีประมาณ 100,000 คนอาศัยอยู่ที่นี่ และน่าเสียดายที่ส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในสภาพความเป็นอยู่ที่ดีนัก ชุมชนที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดก็คือล็อก 1 2 3 และล็อก 4 5 6 แล้วก็ชุมชนที่เรียกว่า 70 ไร่ บ้านเรือนในชุมชน 70 ไร่ มีสิทธิ์ในการอยู่เพราะพวกเขาจ่ายค่าเช่ารายเดือน ถ้าวันหนึ่งมีการไล่ที่พวกเขาก็จะไม่ได้อะไรเลย เจ้าของที่ดินคือการท่าเรือ มีค่าเช่าเฉลี่ยที่นี่ประมาณ 100 บาทต่อเดือน คนส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ที่นี่ทำงานในท่าเรือ ไม่เพียงแต่คนไทยเท่านั้น แต่ยังมีชาวพม่าและกัมพูชาด้วย ซึ่งเป็นแรงงานข้ามชาติจำนวนมากที่อาศัยอยู่ที่นี่ ถ้าคุณทำงานในท่าเรือ ค่าแรงสำหรับแรงงานจะอยู่ที่ประมาณ 400 บาทต่อวัน ในอดีตรางรถไฟที่นี่เคยใช้สำหรับการเดินทางของผู้โดยสาร แต่ตอนนี้พวกเขาได้ลดการใช้งานสำหรับผู้โดยสารลง จำนวนรถไฟที่วิ่งในเส้นทางนี้ลดลงมาก ตอนนี้พวกเขาใช้รางรถไฟเพียงเพื่อขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ไปยังท่าเรือ รวมถึงน้ำมันเท่านั้น บริเวณนี้เต็มไปด้วยบ้านเรือน และในพื้นที่นี้ไฟไหม้ถือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยมาก และไฟก็มักจะแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงมีการติดตั้งถังดับเพลิงไว้ทุกที่ นี่คือลักษณะทั่วไปในสลัมอย่างที่คุณเห็น บ้านมีขนาดเล็กมาก ภายในบ้านหลังนี้อาศัยอยู่กัน4คน พวกเขาไม่มีเตียงแล้วก็ต้องนอนบนพื้น นี่คือห้องครัวของเธอ และเธอก็ยังใช้ห้องครัวนี้ทำอาหารเพื่อขายนอกสลัมด้วย ถือเป็นธุรกิจเล็กๆของเธอเอง ระหว่างที่เดินอยู่ที่นี่ ฉันก็ได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ที่น่าเศร้าของบางคน ซึ่งยากที่จะลืมตาอ้าปากได้ ภายในสลัมมีการชนไก่ น่าเสียดายที่ยังมีปัญหาการใช้ยาเสพติดและแอลกอฮอล์ในระดับสูง ชุมชนทั้งหมดในคลองเตยอาจจะหายไป เพราะการท่าเรือมีแผนที่จะพัฒนาพื้นที่นี้ให้กลายเป็น smart city หรือ smart complex ซึ่งจะมีการสร้างคาสิโน ห้างสรรพสินค้า โรงแรม และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เขามีแผนอยู่ 3 ข้อสำหรับพวกเรา แผนแรกคือเขาจะให้เงินเราไป แต่ยังไม่รู้จำนวนเงินที่แน่ชัด ให้แค่เงินเท่านั้น แผนที่ 2 ก็คือการท่าเรือจะสร้างคอนโดมิเนียมให้เรา ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่มาก แผนที่ 3 ก็คือ จะให้ที่ดินเพียงอย่างเดียว แต่จะเป็นที่ดินที่อยู่ไกลออกไปมากในชานเมืองของกรุงเทพ บางคนที่เป็นเจ้าของบ้าน แล้วก็ให้คนจากพม่าและกัมพูชามาเช่าบ้าน อย่างที่คุณเห็นในบ้านหลังนี้ พวกเขาอาจจะมีคนอาศัยอยู่รวมกันถึง 28 คนเลยทีเดียว แต่เจ้าของบ้านก็ไม่ใช่เจ้าของที่ดินจริงๆ ที่นี่มีตรอกซอกซอยมากมายและก็แคบมาก ทุกซอยมีหน้าตาคล้ายๆกันหมด และพื้นที่ก็ใหญ่มาก จึงทำให้มันง่ายมากที่จะหลงทาง เราไปพบกับครูประทีปซึ่งเกิดในสลัมนี้ และเธอก็เคยทำงานในท่าเรือเมื่อสมัยวัยรุ่น จากนั้นเธอก็ค่อยๆฟังเสียงหัวใจของตัวเอง และก็เริ่มช่วยเหลือผู้คนในสลัม จนกระทั่งเธอได้ก่อตั้งมูลนิธิอย่างเป็นทางการ ซึ่งมูลนิธินี้ยังคงดำเนินงาน และก็ช่วยเหลือผู้คนได้มากมายทุกปี ตอนแรกไม่มีการศึกษา ไม่มีใบเกิด ไม่มีการรับรองสิทธิ์ในที่อยู่อาศัย ไม่มีอะไรเลย มีแค่คนยากจนในพื้นที่ แต่ตอนนี้มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ประเด็นใหญ่ที่เรากำลังเผชิญอยู่ก็คือ การท่าเรือเจ้าของที่ดิน พวกเขากำลังเปลี่ยนวัตถุประสงค์ในการใช้ที่ดิน พวกเขาต้องการย้ายคนออกจากที่นี่สำหรับเชิงพาณิชย์ เช่นคาสิโน ในสลัมแห่งนี้ยังมีโรงเรียน เรากำลังจะไปเยี่ยมชมโรงเรียนอนุบาล ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับอาคารหลักของมูลนิธิ มีเด็กๆอยู่ที่นี่ประมาณ 165 คน ทุกวันจะมีครูใหม่มาที่นี่ในฐานะอาจารย์อาสา สอนภาษาอังกฤษ ถ้ามีใครสนใจมาที่นี่เพื่อสอนภาษาอังกฤษในสลัม คุณสามารถติดต่อเราและเริ่มสอนได้เลย ฉันมาที่นี่หลายครั้งแล้ว ใช้เวลามากมายในกรุงเทพ แต่ฉันก็ไม่เคยเห็นความเป็นจริงแบบนี้เลย ฉันมักจะขับมอเตอร์ไซค์ผ่านไป แต่ก็ละเลยด้านข้างเสมอ อย่างที่ฉันบอกไปว่าคลองเตยเป็นทั้งหนึ่งในพื้นที่ที่ร่ำรวยที่สุด และก็ยากจนที่สุดในกรุงเทพ ทั้งสองความเป็นจริงนี้อาศัยอยู่ข้างๆกัน ดังนั้นอย่างที่คุณเห็น บรรยากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จากสลัมไปสู่ความหรูหราแค่ในไม่กี่นาทีเท่านั้น ถ้าคุณอยู่ในกรุงเทพ และอยากอาสาทำงานที่มูลนิธิ อาจจะไปสอนภาษาอังกฤษที่นั่น หรือบริจาคเงิน ซึ่งจะได้รับคำขอบคุณอย่างมากจากพวกเขา พวกเขาจะสร้างห้างสรรพสินค้าหรู คอนโดหรู โรงแรมหรู ดังนั้นอาจจะทำให้สลัมแห่งนี้หายไปในอีก 5-10 ปีข้างหน้า ใครจะรู้ เอาล่ะ เราไปดูความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันเลยนะฮะ ว่าพวกเขาจะพูดถึงสลัมไทยว่าอย่างไร ความคิดเห็นแรก ฉันเป็นชาวอเมริกันได้ใช้เวลาอยู่ในกรุงเทพมาตั้งแต่ปี 1996 โดยพักอยู่ใกล้กับสุขุมวิทซอย 11 ฉันยังได้อุปถัมภ์เด็ก2คนของมูลนิธิดวงประทีปตั้งแต่ระดับประถมศึกษาจนถึงระดับมัธยมปลายด้วย ความคิดเห็นต่อไป มีสลัมในประเทศไทยด้วยเหรอ ฉันไม่เคยมองพวกมันว่าเป็นสลัมเลย ดูเหมือนเป็นหมู่บ้านในเมืองมากกว่า พวกมันไม่ได้ดูเป็นอันตรายหรือสิ้นหวังเลย ซึ่งแตกต่างจากที่อื่นอย่างเช่น เดลี ริโอ หรือในมะนิลา โดยสิ้นเชิง ลองเดินไปรอบๆ แล้วคุณจะเจอผู้คนที่เป็นมิตร และค่าเช่าก็ถูกควบคุมโดยการท่าเรือ เลยไม่ได้ถูกกีดกั้นสิทธิ์แต่อย่างใด แค่เป็นคนยากจนหรือผู้อพยพเท่านั้น แล้วก็มีคนฟิลิปปินส์เข้ามาโวยวายนะฮะ ไม่รู้ว่าคุณพูดอะไร ยังไงสถานที่นั้นก็เป็นสลัมอย่างแน่นอน หยุดพูดถึงฟิลิปปินส์ในวิดีโอประเภทนี้เถอะ ความคิดเห็นต่อไป สลัมในประเทศไทยดูสะอาดกว่าของอินเดียมาก เห็นได้ชัดว่าผู้คนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เก่งมากประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป ฉันเคยเดินสำรวจในสลัมมาก่อนหน้านี้ น่าสนใจที่ว่าทุกคนเป็นมิตรอย่างมาก และไม่มีวี่แววของความสิ้นหวังเลย เมื่อเทียบกับสลัมอื่นๆทั่วโลก ความคิดเห็นต่อไป ฉันไปเที่ยวกรุงเทพเมื่อ 2-3 เดือนก่อน และขอบอกเลยว่าเมืองนี้สุดยอดมาก ฉันไม่เห็นแม้แต่นิดเดียวของความโกรธหรือความหงุดหงิด ผู้คนก็นิสัยดีและเป็นมิตรมาก บรรยากาศมันต่างจากประเทศมุสลิมอย่างอินโดนีเซียและมาเลเซียโดยสิ้นเชิง สำหรับเมืองที่มีผู้คนอาศัยอยู่ถึง 11 ล้านคน ทุกคนดูชิลมาก ฉันไม่รู้ว่าทุกคนเมาหรือเป็นเพราะวัฒนธรรมแบบพุทธกันแน่ แต่ที่แน่ๆ ฉันจะกลับไปอีกแน่นอน ความคิดเห็นต่อไป ผู้คนในสลัมคลองเตยเป็นตัวอย่างของวิธีคิดและวิถีชีวิตแบบไทยๆ พวกเขายากจนแต่ก็ไม่สิ้นหวังและยังคงมีรอยยิ้ม พวกเขาเปลี่ยนเป้าหมายในการสร้างคุณค่าให้ชีวิต จากการแสวงหาความมั่งคั่ง มาเป็นการแสวงหามิตรภาพและเพื่อนฝูง แม้ว่าจะไม่มีเงิน แต่พวกเขาก็ไม่ได้โดดเดี่ยวและไม่ได้ขาดความช่วยเหลือ ความคิดเห็นต่อไป ในฐานะที่เป็นฝรั่งในประเทศไทย ฉันมักจะพยายามหลีกเลี่ยงสถานที่ที่ดูเป็นอันตรายแบบนี้ แต่สำหรับพื้นที่สลัมที่นี่ มันกลับดูสะอาดและก็ปลอดภัยอย่างไม่น่าเชื่อ ผู้คนที่นั่นก็ดูเป็นมิตรจริงๆ เช่นเดียวกับพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศไทย แต่ฉันสงสัยว่าการไปเที่ยวสลัมในพื้นที่อื่นๆทั่วโลก จะเป็นเรื่องที่ดีหรือปลอดภัยสำหรับชาวต่างชาติผิวขาวหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อไป น่าแปลกที่ตอนที่ฉันไปกรุงเทพพักอยู่ที่สุขุมวิท แต่ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าอีกฟากจะเป็นสลัมขนาดมหึมา ความคิดเห็นต่อไป เมื่อเปรียบเทียบสลัมในฟิลิปปินส์ที่นี่ดูเรียบร้อยและสะอาดกว่ามาก มีใครสามารถอธิบายสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างกันได้หรือไม่ แล้วก็มีชาวต่างชาติ2คนเข้ามาตอบนะฮะ คนแรกบอกว่า สลัมในฟิลิปปินส์ดูแย่กว่าในกรุงเทพ ไม่มีระบบระบายน้ำที่เหมาะสม ไฟฟ้า น้ำประปา และผู้คนก็มักจะทิ้งขยะตามใจชอบ มีเด็กจำนวนมากอาศัยอยู่ในพื้นที่ของสลัม อีกคนก็บอกว่าสลัมในประเทศไทยดูเรียบร้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆ อย่างเช่น อินเดีย ฟิลิปปินส์ หรือแอฟริกา ความคิดเห็นต่อไป คนนี้เป็นคนฟิลิปปินส์เข้ามาอาฆาตแค้น ดูสิว่ากรุงเทพถูกยกยอเกินไปเมื่อเทียบกับหลายประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายคนไม่รู้เลยว่าสลัมในกรุงเทพก็แย่เหมือนกัน สงสารพวกที่ดูถูกมะนิลา ฉันจะไม่มีวันลืมเลยว่าคนไทย อินโดนีเซีย เวียดนาม และมาเลเซียเยาะเย้ยประเทศที่ฉันรัก แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ สลัมในกรุงเทพเล็กมากเมื่อเทียบกับฟิลิปปินส์ สลัมที่นี่สะอาดมาก และก็ไม่มีใครกินปักปักหรืออาหารที่รีไซเคิลจากขยะ เหมือนกับสลัมของฟิลิปปินส์ ถ้าเปรียบเทียบกับมาคาติหรือ BGC มันก็แค่พื้นที่เล็กๆ แต่สลัมในมะนิลาคือพื้นที่ใหญ่เลย ฮ่าฮ่าสลัมในตอนโดใหญ่และสกปรกเหมือนกับสลัมในอินเดีย ปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้นะฮะ ต้องบอกตามตรงว่าสลัมก็คือสลัม และก็ไม่ใช่สถานที่ที่สะอาดน่าอยู่ แต่สลัมคลองเตยก็ยังไม่ถือว่าแย่ที่สุด เมื่อเทียบกับสภาพความเป็นอยู่ของสลัมทั่วโลก ถึงแม้หลายคนจะติดยาเสพติดและแอลกอฮอล์ แต่ก็ยังมีผู้คนจำนวนมากที่ทำงานและค้าขาย เด็กๆก็ยังคงไปโรงเรียนที่มีคุณภาพกลางสลัมนี้ นี่คือสิ่งที่น่าจะมีความหวังมากกว่าสลัมหลายแห่งที่เราเห็นในแอฟริกาหรือในฟิลิปปินส์และอินเดีย คุณยังสามารถเห็นไฟฟ้าและน้ำสะอาด หวังว่าเจ้าหน้าที่ไทยจะทำมากขึ้น เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชากรในสลัม และในวันหนึ่งจะสามารถพัฒนาชุมชนทั้งหมดให้ดีขึ้นได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับความคิดเห็นของชาวต่างชาติ เกี่ยวกับสลัมคลองเตยในกรุงเทพ สลัมคลองเตยตอนนี้ถือว่าดีกว่าเมื่อก่อนมากนะฮะ มูลนิธิดวงประทีปของครูประทีปอึ้งทรงธรรม ถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากนะฮะในการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในสลัมคลองเตย ใครที่สนใจจะบริจาคให้มูลนิธิ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะฮะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร อย่าลืมที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การแปลภาษาเป็นการใช้โปรแกรมแปลภาษา อาจแปลผิดพลาด ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้สื่อสาร ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ